ขออนุญาตถ่ายรูปแล้วครับ
ทีมงานป่าไม้ครับ
นี่เป็นน้องเป็นหัวหน้าเขื่อนปุยวนนะครับหัวหน้าเขื่อนคนนี้ครับ
ครับ ดูแลสอยมาลัยนะครับ
สุดยอดครับอ๋อ
ขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณขนาดเลยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
ดอยสอยมาลัย
ครับ
นี่ครับ
เกินตัวให้เจ้านี่เกินตัวให้มา
โอ้สุดยอดครับผมวันนี้อาจารย์ได้หาละ นะครับแล้วก็ขอบคุณอาคมสันด้วยครับวันนี้อาคมสันดูแลตลอดแล้วครับผมขอบคุณเจ้าหน้าครับผมเพราะว่ารอบก่อนผมก็มาทำขี้มือนะครับ
สันมา
เข้ามาขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
หมูเอามารวม
โอ้อาจารย์ข้อเข้า
ใครไม่กล้องนะครับผมขอกล้องตัวนึงครับเอามาถ่ายกัน
บอกแน่นะครับน้องนะจะบอกปวดนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปในวันนี้ดอยสอยมาลัยครับ
18
กับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
ประเทศไทยหายากแล้ว
ขอบคุณครับลูกพี่ผมพี่คมสันอยู่กับผมตลอดทั้งทริปเลย
ผมอยากได้ปีอาจารย์เข้าด้อยเนาะ
นี่ครับ เป็นอย่างที่ เป็นที่พิเศษนะครับเป็นที่พิเศษ นี่นะครับถ่ายเก็บเอาไว้นะ โอเคครับแล้วก็ทีมงานที่เฮาลูกมาจากเจียงใหม่เจียงไฮ้ ก็ตรงนี้
กินก่อนรีสตาร์ทนะครับมันเหมือนไหนเมื่อกี้เตี๋ยรถกันเนี่ย
รอบพี่รอบหน้าอาจารย์มาเยอะจะไปไหน
ผ่าตัด
ผาตัดแต่อย่าเตรียมตัวเนอะผาตัดจะลุกเป็นไฟ <laughs> เอาป่ะ ผาตัดจะลุกเป็นไฟกับกำเนี่ยเนอะโอ้ฮาแน่ ผาตัดนี่ฮาแน่นะครับ ติดตามรับชมนะครับผมคลิปต่อไปเนอะ นะครับผม คลิปต่อไปอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าจะไปผาตัด เดี๋ยวจะไปที่ไหนบันไดเดี๋ยวจะบอกเจ้าถิ่นโอเคกว่าครับเนาะประมาณนี้ครับ จบคลิปครับดอยสอยมาลัย ครับ สุดยอดครับ
ครบยังเขาออกไป ถ่ายป้ายนะ
ไป สุดยอดสุดยอด